ฝนหยาดสุดท้าย เวลาฝนตกลุงใหญ่มีความสุข ชอบ นี่หน้าบ้านลุงใหญ่ ตกแรงด้วย สนุกอ่ะ มีความสุขมากเลย ได้ดูฝน อันนี้เป็น ฝนหยาดสุดท้าย ใกล้ๆจะหมด รถมัว สบายไม่ต้องล้าง รถลุงใหญ่ไม่ต้องล้างเดี๋ยวให้ดูนะสองคัน ไม่ต้องล้าง ก็สนุก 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 เยี่ยม โอ้ รถก็ไม่ต้องล้างมีความสุขมากโอ้ยทำไมมีความสุขอย่างนี้วะ ตกมีความสุข ชอบ ชอบฝน ชอบฝนชอบฟ้า ชอบรถ รถ อันนี้ไม่ได้เลยห้ามตากเลยฝน อืม ตากไม่ได้เลยฝนเดี๋ยวเป็นหวัด นี่เก็บเข้าบ้าน รถเยอะ นั่นรถลุงใหญ่ นี่รถภรรยา ให้ดูรถภรรยา โอ้ยฟ้าร้องน่ากลัวเพิ่งได้ป้ายดำมา ขี่ป้ายแดงอยู่ไม่กี่วัน นี่รถภรรยา รถภรรยานี่ มีตังห้าหมื่นก็ซื้อได้ รถลุงใหญ่นี่มีตังสิบล้านก็ซื้อไม่ได้ เพราะว่าไม่มีขายครับ ไม่มีขายครับ เดี๋ยวพาแนะนำรู้จักภรรยา ฮัลโหล มีคนอยากดูอยู่ ไม่ใช่ดักไม่ใช่อยากดู YouTube นะ อยากอยากดูยูหั่นผัก
ดูทำไมหั่นผัก
เพราะว่า ขอถ่ายให้ดูหน่อยได้ไหม ตอนเจ๊ทำ ทำกับข้าว ก็นี่ไงทำกับข้าว วันนั้นได้โชว์สับปะรดหมูกรอบไปแล้ว วันนี้จะทำอะไรอีก ถั่วฝักยาวไข่ทอด
ถั่วฝักยาวแกงส้มกับแกงใบมะขาม
เช้า อ๋อ ก็นี่ไงถั่วฝักยาวแล้วก็มาทอดไข่ นี่อะไร อะไรเนี่ย
ไม่รู้อยากรู้ก็ดูเอาเองจะถามทำไม
อ้าวถ้าถามก็ไม่ต้องดูไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าถามไม่ต้องดูก็ได้กำไรไง เออสงสัย อารมณ์ไม่ค่อยดี ป้ามหาภัย
ไหนวิ่ง
เจี๊ยบ เจี๊ยบไปไหนลูก
เนี่ยไม่วิ่งเลยอะ
ทำอะไรลูกฮะ หนูทำอะไร ฮะ หาพ่อมาหาพ่อมา หาพ่อ หาพ่อมา หนูทำอะไร หนูทำอะไร ฮะหนูทำอะไรเนี่ย อิ่มยังลูก เพาะเบี้ยวแล้วหาพ่อมา อืมหนาวไหมลูก โอ้ จะบินเหรอ บินบินไปบินในโลกนี้ ไปอยู่ใกล้ๆ อย่าไปอยู่ใกล้ๆแม่นะแม่ซุ่มซ่ามเหยียบขี้ไหล ให้ดูชีวิตประจำวันนะ การทำงาน เพื่อเตรียมอาหาร
เอาใส่ตู้เย็นข้างล่างนะ
เสร็จเรียบร้อย ก็ไม่เรื่องมาก วันนี้วันโกน วันโกนก็คือต้องเตรียมของเยอะหน่อย แล้วพรุ่งนี้วันพระ
พรุ่งนี้ออกพรรษา
อ๋อพรุ่งนี้ออกพรรษาแล้วเหรอ ออกพรรษาพระใหญ่ นี่งานลุงใหญ่อยู่ตรงนี้งาน นี่งานลุงใหญ่ นี่งาน พนักงานนี่พนักงาน
ไหนวันไหนอ่ะ
นี่พนักงานหน้าคุ้นๆ เคยเห็นที่ไหนนะคนนี้ หน้าคุ้นๆก็ จำไม่ค่อยได้ไม่เคยเห็นที่ไหน เดี๋ยวลุงใหญ่สาธิตวงหนองเตย เออ สาธิตการหั่นมะเขือ งานลุงใหญ่ เป็นมาดู นี่ผลงานลุงใหญ่ นี่ลุงใหญ่ทำแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ จากแบบนี้ เป็นแบบนี้ ดูรอบๆ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไอไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยไทยครับโดยวิทยาใจดีที่นี่ ประเทศไทยอำเภอปราณบุรีครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอบคุณครับ
ชีวิตคุณดีขึ้น